ผลิตขั้นต่ำห้าร้อยเล่ม แล้วถ้ามันขายไม่ดีฉันจะเอาไปขายใครคิดออกปะให้อดทนแล้วก็เราเอา feedback มาพัฒนา ก็ทำให้มันตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ซึ่งมันช่วยมากทุกคนในการแบบบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายต่างๆนะ ดูที่เดียวจบแล้วก็สามารถวิเคราะห์ธุรกิจได้อย่างแบบแม่นยำค่ะ Hello สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บีนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Q and A ที่เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการทำแบรนด์ขายของออนไลน์นะ ซึ่งบี่บีเอาประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีที่ตัวเองทำงานสายนี้มา แล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะว่าควรเลือกอะไรมาขาย แล้วก็มีงบเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าทำขายของออนไลน์ทำแบรนด์ได้นะคะ แล้วก็โปรโมทแบบไหนดี อย่างหนึ่งคือทำงานคนเดียวทำธุรกิจคนเดียว มีตัวช่วยอะไรในการทำพวกบัญชีสต็อกต่างๆนะ ก็จัดมาให้เน้นๆ แล้วก็คำถามจุกจิกมากมายที่แชร์ไปใน Instagram Story นะ ก็จะมาตอบในคลิปนี้เลย ที่สำคัญนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำโปรแกรมบัญชีออนไลน์ FlowAccount นะ ซึ่งเหมาะกับนักธุรกิจยุคใหม่อย่างเรา เพราะว่ามันใช้ง่ายมาก สะดวกมีแอปบนมือถือด้วย แล้วก็บี่บีใช้เขามาสักพักแล้วก็คือดี ใครเป็นฟรีแลนซ์ก็ใช้โปรแกรมนี้ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วท้ายคลิปเรามีโค้ดส่วนลดที่สำหรับใช้งาน FlowAccount มาให้ทุกคนด้วย ก็เดี๋ยวเราไปเริ่ม Q and A กันเลยนะคะ
จุดเริ่มต้นการเลือกประเภทสินค้าที่ขายเลือกจากอะไรเหรอคะ
เลือกจากการที่เราดูว่าในตลาดอ่ะมันยังไม่มีอะไร เช่นเรามีความต้องการบางอย่าง เราอยากได้สินค้าบางอย่าง แต่แบบในตลาดมันยังไม่มีเป๊ะๆอ่ะเออ ก็จะเอาอันนั้นมาเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ คือบี่บีอ่ะเลือกขายสมุดอันแรก ตอนนั้นทำตั้งแต่อายุสิบแปด คือในตลาดอ่ะมันมีแต่สมุดที่มีเส้น แต่ด้วยความที่เราอ่ะเรียนสถาปัตย์เราก็อยากได้สมุดที่แบบมันไม่มีเส้นอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็หน้าปกสวย ราคาไม่แพงเกินไป แต่ตอนนั้นก็จะมีแบรนด์หนึ่ง คือสวยมาก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราซื้อมามันแพงแล้วเราไม่กล้าใช้อะเราก็เลยคิดว่าโอเค ตลาดยังไม่มีก็คือที่หน้าปกสวย เราก็เป็นไม่มีเส้น เราก็เลยเริ่มทำจากอันนั้นก่อน แล้วหลังจากนั้นก็คือชอบลองขายมาเรื่อยๆ เริ่มจากสมุด สองพัน ปุ๊บ ได้เงินมากำไรต่อไปเป็นเสื้อ เสื้อเสร็จขาย soft case MacBook อะไรเงี้ย พอทำมาเรื่อยๆจาก stationery อ่ะ ก็มาเริ่มแบรนด์กระเป๋าเอสตรานะ ซึ่งตอนแรกเอสตาไม่ได้ขายกระเป๋าทุกคน เอสตาขายจิวเวลรี่ ขายเสื้อสเวตเตอร์ก็เคยขาย แล้วก็หมวกไหมพรมก็เคยขาย จนสุดท้ายอะเราได้ฐานลูกค้าที่มั่นคงแล้ว แล้วก็รู้สึกโอเค แล้วก็ ได้เงินพอก็เลยมาทำกระเป๋าต่อ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนที่งงว่าอ้าวแล้วฉันจะมีอะไรเป็น criteria หรือแบบเป็นคุณสมบัติที่เอาไว้วิเคราะห์ว่าควรเลือกอะไรมาขายนะ บี่บีก็มีทำสรุปทุก product ที่เหมือนเราขายมามีส่วนคล้ายกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือต้องเป็นของที่ในตลาดเนี่ยมันยังไม่มีของที่เราจะขายแบบเป๊ะๆก็คือมันจะต้องมีคุณสมบัติเด่นอะไรบางอย่าง เช่นตอนที่เราทำกระเป๋าโน้ตบุ๊กมาขายอะรอบแรกอะในตลาดอะทุกคนเน้นกระเป๋าแฟชั่นใบเล็กแต่ไม่มีใครทำกระเป๋าใหญ่ที่ใส่คอมได้แล้วสวยนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราเลือกมาทำค่ะ ข้อสองที่สำคัญมากก็คือเวลาเริ่มธุรกิจใหม่ๆอะเราจะต้องทำงานประจำไปด้วยเนาะเพราะว่าต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพราะฉะนั้นเราจะต้องเน้นที่เราสามารถเข้าไปคุยกับโรงงานได้สะดวก เช่นที่ตั้งโรงงานอาจจะอยู่ไม่ไกลบ้านเราเกินไป หรือว่าใกล้สถานการศึกษาสมมติว่าถ้าเกิดเรากำลังเรียนอยู่แล้วเราแบบอยากเริ่มธุรกิจอะไรเงี้ยก็เลือกสถานที่หรือที่ตั้งของโรงงานหรือร้านค้าเนี่ยให้เราสามารถเดินทางไปเลือกซื้อได้สะดวกหรือไปดูการผลิตได้สะดวกนะคะ ก็จะช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นบริหารจัดการเวลาง่ายขึ้นในการเริ่มธุรกิจค่ะ ข้อสามนะคะ สิ่งที่เลือกมาขายต้องใช้เงินลงทุนไม่เยอะเกินไป เพราะว่าถ้ามันเจ๊งมันพังอะเราจะยังได้หาเงินทุนมาแบบไปต่อได้อะไรเงี้ย คืออย่างอันแรกที่บีบีเริ่มก็คือ สองพัน บาทเท่านั้น แล้วก็ค่อยๆขยับขยายจากตรงนั้นนะ อันไหนแบบที่มันดูไม่ work เราก็ถ้าเจ๊งขายไม่ได้ เราก็ยังหาเงิน สองพัน มาได้ไม่ยากมากนะ แต่ถ้าเกิดใครเทหมดหน้าตักแบบมีแสนใส่แสน มีล้านใส่ล้านเงี้ย แล้วแบบไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจอ่ะ อาจจะไม่มีเงินให้ไปต่อในอนาคตค่ะ ข้อสี่นะคะ สามารถผลิตทีละน้อยๆได้ ก็คือขั้นต่ำในการผลิตไม่เยอะเกินไป แล้วก็ผลิตได้หลายแบบ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเวลาทำเสื้อยืดใช่ไหม เราผลิตร้อยตัวจริง แต่ว่าในร้อยตัวนั้นอาจจะมีสักห้าแบบ ก็คือเป็นการแบบโยนหินถามทางอะว่าลูกค้าชอบแบบไหน ตัวไหนขายดี ลายไหนขายดี feedback ดี ค่อยผลิตเพิ่ม อย่าแบบลงทุนไปในอันนึงมากๆ เพราะว่าหลายครั้งเวลาเราทำ product เองอะหรือว่าซื้อมาขายเราจะรู้สึกว่านี่คือลูกฉัน ลูกฉันมันดีอะไรเงี้ย แต่แบบเราก็ยังไม่ได้ฟังเสียงตอบรับว่าจริงๆแล้วคนอื่นเขาคิดว่ามันดีไหม เพราะฉะนั้นอย่ามั่นใจในการลงเงินในสินค้าสินค้าเดียวเยอะเกินไป ก็ให้กระจายเงินอันไหนดีไปต่อ ข้อห้าสำคัญมาก เรื่องช่องทางการขายนะคะ พยายามเลือกช่องทางการขายที่ฟรี เพราะว่าเวลาเราเริ่มทำธุรกิจอะเราไม่ได้มีเงินลงทุนเยอะ บางทีเราหมดไปกับค่า packaging ค่าสินค้าละ ถ้าเราต้องมาเสียเงินเยอะกับช่องทางการขายอะมันก็ไม่ค่อย work อาจจะเลือกช่องทางการขายที่ฟรี หรือเสียค่าเช่าในราคาถูกนะ อย่างตอนบีบีเริ่มก็คือเปิดเพจใน Instagram ก่อน แล้วก็ไปเช่าที่ที่แบบ flea market หรือว่ามันมีความ artist market มีความกึ่งกึ่งตลาดนัดอะค่าเช่ามันจะไม่แพง เราอะไปทำ offline market ตรงนั้นก่อน แล้วก็ค่อยๆ ลากคนเข้ามาใน online platform ของเรา ก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าช่องทางแรกฟรี ช่องทางสองเสียตังค์น้อย
เริ่มแบรนด์กระเป๋าได้ยังไงเหรอคะ
เริ่มแบรนด์กระเป๋าเพราะว่าคำถามสำคัญคือทำไมในตลาดไม่มีขายกระเป๋าใบจิ๋วใบมินิที่ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ คือย้อนกลับไปสักสิบปีที่แล้ว <laughs> ฟังดูแก่ มันจะเป็นช่วงที่ทุกคนยังพกบัตรเยอะๆอยู่ คือพวก internet banking มันยังไม่ดีใช่ปะเพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนจะเป็นกระเป๋าตังค์ใบยาวอะแล้วใส่บัตรทุกอย่างลงไป แล้วคือถ้าอยากแต่งตัวน่ารักปุ๊กปิ๊กกระเป๋าใบเล็กก็คือใส่เป๋าตังค์ใบยาวไม่ได้ แปลว่าทุกครั้งที่อยากจะแต่งตัวน่ารักอะเราต้องมาย้ายบัตรไปใส่แบบ card holder แล้วปัญหามันทำให้แบบบัตรหายหรือใดๆอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราออกแบบกระเป๋าให้แบบใหญ่ขึ้นอีกแค่เซนครึ่งหรือสองเซนอะมันก็สามารถแบบใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวลงไปได้แล้วอะทำไมไม่มีใครทำ นั่นแหละก็คือเริ่มต้นจากฟังก์ชันที่เราคิดว่าในตลาดยังไม่มีที่ตอบโจทย์ ก็คือกระเป๋าจิ๋วที่ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ ก็เลยเป็นการเริ่มค่ะ เริ่มแรกตอนเริ่มแบรนด์ก็คือตอนที่วิบีเรียนจบป.ตรีนะ ตอนนั้นก็แบบเก็บเงิน เป็นคนแบบชอบเก็บเงิน ก็เก็บได้ประมาณแบบแสนหนึ่งตอนที่เรียนจบ เราก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันแบบท้าทายขึ้นด้วย ก็เลยเริ่มสเก็ตแบบ แล้วก็หาโรงงาน จะบอกว่าเราหาโรงงานผลิตกระเป๋าไปประมาณปีหนึ่งอะทุกคน สเก็ตไปหาไปคุยไป คุยเจ้านี้คุยเจ้านี้ เฮ้ยมันยังแบบ finishing มันยังไม่ได้ ก็หาไปเรื่อยๆ จนเจอโรงงานที่ใช่ ตอนนั้นก็ขายของไปด้วย ก็เก็บตังค์มาได้ระดับหนึ่งแล้ว พอไปคุยกับโรงงาน ก็คือยอดที่ต้องจ่ายอะเกือบสองแสน แต่ว่าเรามีตังค์อยู่แสนกว่าคิดออกปะตอนนั้นเป็นบ้าก็เลย say yes กับเขาไปว่าจะผลิตร้อยใบ แต่ว่าเงินอะยังไม่มีจ่ายนะ แต่ว่าคือเวลาเราวางมัดจำอะมันยังมีเวลาอีกประมาณแบบ สองถึงสาม เดือนใน production ใช่ปะที่เรายังไม่ต้องจ่ายหมดทั้งก้อน ก็คือ say yes ไปเพราะว่าอยากทำแล้วให้เขา production ไปเลย ส่วนเรารีบกลับมาขายของออก product ใหม่ก็คือหมวกไหมพรมแล้วก็ขายรัวรัวๆมากช่วงนั้นจำได้เป็นปลายปี เราก็แบบตะบี้ตะบันขายนะทุกคนจนได้เงินมาครบใกล้ๆวันที่แบบจะต้องเอาไปจ่ายโรงงานอะก็เป็นอะไรที่คิดแล้วแบบเป็นเด็กบ้ามากคนหนึ่งที่แบบกล้านะแล้วก็เลยได้ทำกระเป๋ารุ่นแรกนะคะ ซึ่งก็คือน้อง mini luggage นะคะ
สิ่งที่ยากที่สุดในการทำแบรนด์คืออะไรเหรอคะ
สำหรับเรามีสองข้อแล้วกัน ข้อแรกคือทำยังไงให้คนซื้อของเราในช่วงเปิดแบรนด์ใหม่ๆ ส่วนข้อที่สองก็คือการทำบัญชีเป็นอะไรที่แบบปวดหัว มาเริ่มที่ข้อแรกก่อน ข้อแรกคือสำหรับเราอะเราว่าที่ผ่านมาได้ เพราะว่าต้องอดทนแล้วก็สม่ำเสมอ คือช่วงแรกๆเวลาแบบสร้างเพจ refresh ตลอดเวลาจ้าว่า follower ขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่เป็น key หลักที่ทำให้แบรนด์เติบโตได้ก็คือการพัฒนาสินค้ากับความสม่ำเสมอในการลงในโซเชียลมีเดียนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มก็ให้อดทนแล้วก็พอเราขายของไปเรื่อยๆอะแล้วเราได้ feedback ลูกค้า เราเอา feedback อะมาพัฒนา ก็ทำให้มันตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น แล้วก็เน้นในการที่เราอะไม่หายไปทำให้ลูกค้าแบบเห็นเราอะวันหนึ่งเขาก็จะกลับมาซื้อ คือมันเป็นการที่โต แบบยั่งยืนนะช้าๆแต่ชัวร์นะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ยากคือการทำบัญชีใช่ไหมจะบอกว่าตอนแรกคือปวดหัวมาก คือคือทำยังไงให้คนซื้อก็เหนื่อยแล้วต้องมานั่งดูตัวเลขอะไรเงี้ยหมายถึงว่าบางทีมันก็ตกหล่นเนาะสิ่งที่บี่บีทำก็คือบี่บีใช้โปรแกรม FlowAccount ซึ่งมันช่วยมากทุกคนในการแบบบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายต่างๆนะแล้วก็ข้อดีสุดๆที่เรารู้สึกว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนควรใช้ก็คือมันสามารถดึงออเดอร์อะลิงก์หลังบ้านกับ Shopee Lazada อะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็มันจะตัดสต็อกให้เราอัตโนมัติทำให้เราไม่ต้องมานั่งนับว่าแบบขายอะไรไปกันสินค้าตกหล่น หรือสินค้าตัวไหนขายดี เราก็จะสามารถดู report ได้เพื่อที่ว่าเราจะได้สั่งของอันนั้นนะเข้ามาตุนไว้ก่อน ให้มันไม่ขาดช่วงในการขาย เพราะว่าบางทีอะลูกค้าอยากได้ของแฟชั่นบางทีมันเป็นเรื่อง emotional อะถ้าเราช้าเกินไปบางครั้งมันก็เสียโอกาสในการขาย ก็ FlowAccount เป็นตัวช่วยที่ดีมากในการเช็คสต็อก แล้วก็การทำให้แบบออเดอร์ทุกอย่างมันเรียบร้อยค่ะ ข้อดีของ FlowAccount อีกอย่างก็คือเราดูรายรับรายจ่ายได้แล้ว แล้วก็เขาจะมีตัวที่ไว้สแกนบิล ซึ่งเราชอบมาก ถ่ายรูปปุ๊บ ก็คืออัพเข้าโปรแกรมเขา มันจะเป็น auto key เขาจะดึงข้อมูลมาให้เลยจากบิลนั้น คือไม่ต้องมานั่งคีย์บันทึกค่าใช้จ่ายให้มันแบบเหนื่อยเสียเวลา และเวลาที่เราเปิดบริษัทแล้ว เราจะต้องทำเรื่องภาษี ตัวเนี้ยช่วยมากสำหรับคนที่เหมือนทำธุรกิจมาจนถึงยอดถึงขั้นที่ต้องเปิดบริษัทนะ อันนี้ก็คือดึงข้อมูลได้หมด แล้วก็ทำให้เอกสารเวลาเราต้องส่งบัญชี มันจะไม่ตกหล่นทุกคนก็คือมันดีมาก ที่สำคัญคือเวลาทำธุรกิจเราควรจะดูว่าเราอะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ รายรับเท่าไหร่ที่ทำมาทั้งหมดหลอกตัวเองว่ากำไรหรือว่ามันกำไรจริงๆ ก็คือเราจะได้แบบมาตรวจเช็คตัวเองได้นะ เพื่อที่เราจะได้เหมือนปรับทิศทางแบบธุรกิจของเรา แล้วก็ค่าใช้จ่ายถ้าเราแบบบันทึกครบถ้วนไม่ตกหล่นอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีบางยอดบางด้านใช้เยอะเกินไปจะได้ปรับลดได้ทันค่ะ อีกฟังก์ชันที่เราชอบมากของ FlowAccount คือสามารถออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าได้นะ แล้วก็สามารถเมมไว้ได้เลยสมมติลูกค้าคนนี้มาซื้อซ้ำไม่ต้องคีย์ใหม่ เราสามารถเหมือนสร้างซ้ำแล้วก็ออกใบกำกับภาษีให้เขาได้ เพราะว่าถ้าเราออกเองอะบางทีมัน save ใน Excel ใช่ปะมันก็จะแบบงงๆนิดนึงแต่อันนี้เราก็ search ชื่อได้เลยก็คือเลิศนะคะ และถ้าคนที่จดทะเบียนบริษัทแล้วแล้วต้องออกหักหน้าที่จ่ายให้แบบว่าสตูดิโอตากล้องหรือว่านางแบบหรือว่าใครที่เราแบบจ้างมารีวิวอะคือเราก็ใช้ FlowAccount ในการออกหักหน้าที่จ่ายให้เขานะข้อมูลมันก็จะอยู่แบบเหมือนกับไฟล์เดียวกันทำให้เวลาเรากลับมาหามันไม่ตกหล่นแล้วถ้าเราต้องยื่นบัญชีก็คือเราก็ add เจ้าหน้าที่บัญชีของเราอะเข้ามาใน FlowAccount เลยเขาก็สามารถดูข้อมูลของเราได้ทั้งหมดนะใครที่มานั่ง manage อะไรเงี้ยเราว่า FlowAccount ก็คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดีมากค่ะ แล้วก็บี่บีเองก็รับงานรีวิวด้วยใช่ไหม คือสายอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าสายฟรีแลนซ์นะก็ใช้ FlowAccount ได้นะ เพราะว่าเวลาที่เราจะออกใบเสนอราคาให้ลูกค้าอย่างเงี้ย คือเราก็สามารถสร้างใน FlowAccount ได้ หรือเราต้องออกใบเสร็จรับเงินให้ลูกค้าเราก็สามารถใช้ใน FlowAccount ได้นะ คือ FlowAccount มันมีให้ลองใช้แบบฟรีด้วยก็อยากให้เพื่อนๆไปลองกันเพราะว่ามันช่วยชีวิตเราง่ายขึ้นจริงๆ เวลาที่เราออกฟอร์มที่มันเป็นแบบเป็นจริงเป็นจังอะมันจะทำให้เราดู professional อะดูน่าเชื่อถือก็ฟรีแลนซ์นะคะอินฟลูเอนเซอร์ไปลองใช้ FlowAccount กันดูจ้า
สิ่งที่ชอบที่สุดในการทำแบรนด์คืออะไรเหรอคะ
เอาอันแรกที่แบบว่าชัดมากก็คือเราจะชื่นใจมากเวลาแบบเห็นคนใช้ของเราอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นแบบความภูมิใจของนักออกแบบอะไรเงี้ย ตั้งแต่แบบเราเห็นเหมือนเด็กในมหาลัยใช้สมุดที่เราออกแบบหรือว่าเห็นคนใส่เสื้อยืดที่เราขายสมัยก่อนก็ดีใจ แล้วก็ช่วงนี้เพื่อนๆเราจะชอบแบบแอบถ่ายลูกค้าเออที่ใช้กระเป๋าเอสตาเช่นเจอบน บี ที เอส อะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายส่งให้ดูว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกแกฉันเห็นคนใช้กระเป๋าแกอะไรเงี้ย มันก็เป็น feel แบบชื่นใจดีใจที่เห็นคนใช้สินค้าที่เราตั้งใจออกแบบให้ค่ะ ชอบมากๆอีกอีกอย่างหนึ่งของการทำแบรนด์คือความตื่นเต้นที่จะได้เจอกับกระเป๋าที่เราออกแบบครั้งแรก เวลาเราสเก็ตใช่ไหมเราก็จะสเก็ตแบบหลายแบบมาก แล้วก็เราจะเลือกอันที่แบบเราคิดว่าฟังก์ชันและความงามมันแบบสูงสุดละในทั้งหมดที่สเก็ตเป็นแบบเป็นร้อยแบบ แล้วเราก็ส่งไปให้โรงงานใช่ไหม แล้วความรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอมันออกมาเป็นใบแบบใบจับต้องได้จริงๆนะวันแรกอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันตื้นตันอะ feel แบบแม่เห็นหน้าลูกครั้งแรกอะไรประมาณนี้ทุกคนคือเราจำได้ว่าครั้งแรกที่เราจะได้เจอกระเป๋าที่เราออกแบบจากแบบในกระดาษไปเป็นของจริงอะเราบอกพี่เขาว่ารอแป๊บนึงขอทำใจก่อน มันไม่รู้จะแบบเผชิญกับเขายังไงเช่นกลัวมันไม่สวยพอหรือกลัวมันแบบไม่ตรงกับที่เราคิดอะไรเงี้ยมันเป็นความตื่นเต้นที่มีทั้งความกลัวแล้วก็มีทั้งความสุขอะที่แบบมันได้เห็นของที่เราออกแบบแบบออกมาเป็นของจริงๆแบบใช้ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นความรู้สึกนั้นที่ทำให้เรารู้สึกสนุกกับการทำแบรนด์แล้วก็รู้สึกแบบยังมีชีวิตอยู่อะมันแบบหัวใจมันเต้นแรง
ต้องมีงบเท่าไหร่ในการทำแบรนด์เหรอคะ
อยู่ที่เราจะขายอะไร เช่นสมมติว่าเราอยากเริ่มขายเสื้อผ้าแฟชั่นพี่บีว่า สามถึงห้าพัน อยู่ละก็คือสามารถไปเดินซื้อตามแพลทินัมประตูน้ำหรือว่าแหล่งอื่นที่เราเห็นโอกาสว่ามันจะสามารถขายได้ แล้วก็ซื้อกลับมา แล้วเราก็มาลองถ่ายรูปมาทำอะไรให้มันให้มันดูเป็นของเราอะ หมายถึงว่าให้มันไม่ใช่ไปใช้รูปเขาทั้งหมดอย่างเงี้ย มันก็จะดูไม่มีความเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเนาะ พอเราถ่ายรูปลงขายได้ตัวไหนดีขายวนไปกำไรก็วนไปเรื่อยๆ ก็คือทุนอะมันอาจจะเริ่มหลักพันไม่เยอะ แต่ว่าพอเรากำไรมันก็จะทบทบทบไปก็ทำให้เราขยายร้านได้ใหญ่ขึ้น หรือถ้าใครอยากสั่งของผลิตก็แนะนำว่าต้นทุนอย่างตอนแรกบีบีทำสมุดใช่ไหมที่บอกว่าทำใช้เงินแค่ สองพัน บาท ก็คืออันเนี้ยต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดนึง คือเราอะอยากทำสมุดมาก ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยงั้นไปติดต่อโรงพิมพ์ ซึ่งเราโทรไปถามแล้ว คือผลิตขั้นต่ำห้าร้อยเล่มแบบเดียวสีเดียว แล้วถ้ามันขายไม่ดีฉันจะเอาไปขายใครคิดออกปะคือเราก็เลยแบบเอาไงดี แล้วก็วันนั้นก็แบบเดินผ่านร้านปริ้นแถวที่มหาลัยก็แบบเฮ้ยเขารับทำหนังสืออัดสันกาว ซึ่ง process มันก็คือคล้ายๆสมุดที่ไม่มีเส้นแบบที่เราอยากได้อะเออเราก็เลยแบบลองไปคุย ก็คือได้ขั้นต่ำมาแบบหกสิบเล่มนะคะ ก็ลองกระจายหลายๆสีหลายๆแบบเลยในหกสิบเล่มเพื่อดูว่าอันไหนขายดีเราจะได้ repeat นะเราคิดว่ามันก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะทุกคนในการหาของ <laughs> ให้ได้งบที่ไม่ต้องสูงมากในการเริ่มต้นค่ะ ส่วนถ้าเป็นเสื้อยืดสกรีนนะตอนนั้นบี่บีใช้เงินไปน่าจะประมาณหมื่นสองหมื่นอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบคิดว่าเสื้อยืดสกรีนก็เป็นอะไรที่ขายได้นะ จะบอกว่าลงทุนอะไรก็ให้ดูด้วยว่ามันเหมาะสมกับยุคกับสมัยไหมยังมีความต้องการในตลาดไหมก็เป็นเรื่องที่เราต้องเป็นคนช่างสังเกตในการทำธุรกิจนะคะส่วนกระเป๋า อันนี้พูดในเคสที่เป็นกระเป๋าหนังแท้แล้วกันเนาะเริ่มแรกเราทำกระเป๋าหนังแท้ก็ทุนประมาณ สองแสน ซึ่งก็ product หรือว่างบประมาณในการที่จะใช้อะมันก็ขึ้นอยู่กับสินค้าแล้วก็จำนวนขั้นต่ำในการผลิตของแต่ละสินค้านะทุกคนก็ลอง research ลอง Google ดูนะคะเราจะบอกว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายทุกคนเพราะฉะนั้นสู้ๆทุกคนที่จะเริ่มทำแบรนด์แล้วสมัยนี้ทุกอย่างมันเอื้ออำนวยต่อการขายของออนไลน์มากๆทั้งแบบระบบ internet banking ทั้งแบบแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็ความเชื่อใจแล้วก็ความไว้ใจของลูกค้าที่กล้าในการซื้อของออนไลน์จนเป็นเรื่องปกติแล้วสมัย สิบห้า ปีที่แล้วที่เราเริ่มคือบางคนยังแบบเหมือนไม่เข้าใจแบบ internet banking อะไรเงี้ยคือมันมันยากกว่าตอนนี้มากจริงๆนะก็ถ้าเราผ่านมาได้เชื่อว่าทุกคนก็ทำได้นะคะสู้ๆนะคะมีงบเท่าไหร่ก็ทำได้ค่ะ
ทำยังไงให้มีทุนในการทำแบรนด์เหรอคะ
ก็อย่างที่เล่าไปตอนต้นนะบีบีเริ่มจากเงินทุน สองพัน บาทใช่ปะก็คือค่อยๆสะสมกำไรทบแล้วก็ทำมาเรื่อยๆวิธีคิดแบบให้เห็นภาพแล้วเข้าใจเลยก็คือตอนแรกเราออกแบบสมุดเองเราอาจจะได้กำไรต่อเล่มแบบแปดสิบ บาท เก้าสิบ บาทพอเรามีเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นสามารถทำเสื้อยืดได้เราก็ไปสั่งผลิตเสื้อยืดซึ่งกำไรต่อชิ้นอ่ะมันอาจจะเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะไรเงี้ยบีบีมองว่าเวลาเราเริ่มก็คืออาจจะเริ่มอย่างนี้เก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็ค่อยๆทบแล้วก็หาสินค้าที่กำไรต่อชิ้นอะสูงขึ้นและมันไม่เปลืองเวลาเราในการแบบตอบแชทลูกค้าหรือว่าเหมือนกับคุยงานอะไรเงี้ยคือเรามองว่าเวลาที่เราขยายหรือว่าเราจะเติบโตได้อะกำไรต่อของสินค้ามันก็ควรจะแบบขยับขยายขึ้นด้วยส่วนที่ใครแบบว่าคิดไม่ออกอะไรจริงๆตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะเก็บเงินอยากเริ่มธุรกิจอะไรสักอย่างจะได้เอาไปลองได้แบบไม่กังวลค่ะ
วิธีโปรโมทร้านช่วงแรกทำยังไงคะ
อันแรกเลยที่คิดได้ตอนนั้นต้องมี Instagram ย้อนไปหลายปีก่อนเอสตาน่าจะเปิด Instagram มาประมาณ เก้าถึงสิบ ปีละก็เปิด ไอ จี ก่อนเลยจองชื่อ <laughs> เดี๋ยวมีคนมาเอาชื่อที่เราตั้งไปอะไรเงี้ยพอเปิดร้านเราก็ตั้งใจลงรูปให้เหมือนกับมันมีโปรไฟล์เราไว้นิดนึงเพราะว่าต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า Instagram หรือว่า Facebook Page หรือว่าเอ่อช่องทางอื่นๆที่เป็นแบบอาจจะเป็น ช้อปปิ้งแพลตฟอร์มก็ได้ Shopee Lazada นั่นคือหน้าร้านที่ลูกค้าจะเห็นเราเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งใจทำตอนนั้นถ่ายรูปก็ไม่สวยหรอกก็แบบตั้งใจสุดก็ได้เท่าที่ลงไปอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็ต้องมีร้านให้จับต้องได้ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นะคะสองบีบีไปงาน flea market ของมหาลัยคือเอาจิวเวลรี่เอานู่นนี่ไปขายนะก็พยายามให้คนจากออฟไลน์อะมารู้จักเราในออนไลน์ก็คือเราอะแจกส่วนลดเช่นให้ follow ใน Instagram เราก็คือให้ส่วนลดตรงหน้างานเลยกี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปหรือว่ายอดลดเท่าไหร่ว่าไปก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละอีเวนต์นะคะ สาม พอเราได้ฐานลูกค้าที่ค่อยๆแบบว่าโตขึ้นมาแล้วอะเราก็จะมีการจัดกิจกรรมแจก จะขอเตือนแบรนด์ที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ว่าถ้ามี follower น้อยๆแบบ สองร้อยสามร้อย คน อย่าเพิ่งแจก เพราะว่า มันจะไม่ใช่ทุกคนใน สองร้อย คนเห็นเรา และไม่ใช่ทุกคนมาเล่นกิจกรรมกับเรา บางทีแบบการจัดกิจกรรมแจกแบบนั้นอะเราอาจจะไม่คุ้มนะคะ ก็จัดกิจกรรมแจกตอนที่เรามีฐานลูกค้ามากเพียงพอสำหรับ product ของเรา แล้วก็พอจัดกิจกรรมแจกก็จะทำให้เพื่อนเขาอะเหมือนมาเจอแบรนด์เรามาเห็นแบรนด์เราสร้างแบรนด์ awareness ทำให้เขาเห็นเขาอาจจะยังไม่ซื้อเลยแต่อย่างน้อยเขารู้ละว่าเฮ้ยเรามีตัวตนอยู่ ข้อสี่ก็คือพอเราเริ่มมีเงินทุนระดับหนึ่งก็ส่งรีวิวบ้าง เพื่อให้เราได้ฐานลูกค้าจากคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มารู้จักเรามาซื้อแบรนด์เราอะไรประมาณนี้มีข้อเตือนใจหรือบทเรียนที่บีบีได้มาในระยะเวลาหลายปีที่ทำแบรนด์นะ เวลาที่เราเลือกอินฟลูเอนเซอร์อย่าเลือกที่แค่ follower เยอะ ให้เราเลือกที่เขามีกลุ่ม demographic หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เราต้องการ ก็คืออาจจะขอตัว insight เขาก็ได้ว่า insight เขาอะมีใครเป็น follower เช่นเป็นผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์ อายุเท่าไหร่ เพราะมันจะมีผลมากๆมากๆกับสินค้าว่าเหมือนเราจะขายได้ไหมมันก็อยู่ที่ว่าแบบมีคนที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายอยู่ใน follower หรือเปล่าด้วย เพราะฉะนั้นใครเริ่มทำใหม่เรามีเงินน้อยเราต้องคิดเยอะเพื่อจะได้บริหารเงินให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดส่งรีวิวแล้วแบบเกิด impact เกิดการซื้อเกิดลูกค้าใหม่จริงๆอะไรประมาณนี้เราจะบอกว่าเราไม่มีความดวงดีใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างคือแบบความขยันความสม่ำเสมอสู้ ทุกคนทำได้
ทำคนเดียวจัดการธุรกิจยังไงเหรอคะ
แบ่งสรรปันส่วนงานดีๆ คือบีจะดูว่าอะไร outsource ได้ จ้างคนอื่นทำได้จ้าง หรืออะไรที่แบบเราทำไม่ทันแล้วอะเราก็จ้างคนอื่นทำนะ เรามาไล่วิธีละข้อนะคะ อย่างข้อแรกก็คือบัญชีใช่ไหม บัญชีเราใช้ FlowAccount ก็คือมันเป็นบัญชีโปรแกรมบัญชีที่แบบจบในอันเดียวก็คือช่วยคุมสต็อก ช่วยจัดการเรื่องการเงิน ช่วยจัดการเรื่องบัญชีแล้วก็เราสามารถดูยอดรายรับรายจ่ายได้ อันนี้ก็คือเหมือนแบบจดทุกอย่างอยู่ในโปรแกรมเดียวอ่ะไม่ตกหล่น ก็จะช่วยทำให้เวลาเราทำงานคนเดียวเราก็แค่แบบจดจดจดแล้วก็เหมือนใส่เข้าไปนักบัญชีเขาก็มาดูได้เลย เรียกว่า FlowAccount เป็นเหมือน business diary ของเราละกัน ก็คือจดทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของเรา ตัว FlowAccount อ่ะมันก็เราเคยเห็นคนใช้นะ ก็คือเขาใช้เป็นแคชเชียร์หน้าร้าน ซึ่งในอนาคตถ้ามีหน้าร้านหรือว่าตัวเนี้ยมันก็น่าจะมีประโยชน์ก็คือเราสามารถลิงก์แล้วก็ดูในมือถือเราได้แบบ real time เลย ไม่ว่าแบบสต็อกแบบหายไปเท่าไหร่ หรือว่าเราควรต้องเติมอะไรอะไรเงี้ย คือเราคิดว่าทำธุรกิจคนเดียวควรจะมีแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่ช่วยที่เรารวมข้อมูลทุกอย่างอยู่ที่เดียว ดูที่เดียวจบ แล้วก็สามารถวิเคราะห์ธุรกิจได้อย่างแบบแม่นยำค่ะ ต่อมา ทำธุรกิจคนเดียวมันก็ต้องมีเรื่องการแพ็คสินค้าเนาะเพราะว่าเราขายของออนไลน์ ตอนแรกบี่บีแพ็คเองหมดทุกกล่อง แต่ว่าถึงจุดหนึ่งไม่ไหวบี่บีก็จะใช้ fulfillment service นะ ก็คือเขาจะเป็น service ที่แบบมีคลังสินค้า มีที่เก็บสินค้าให้เรา แล้วก็มีบริการแพ็คส่งให้ถึงมือลูกค้าด้วย อันนี้สำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจแล้วเริ่มขายดีแนะนำมาก เพราะว่าเราเองอะแพ็คจนรู้สึกว่าปวดหลังมากแล้วทั้งวันหมดไปเวลาไปกับการแพ็คแทนที่เราจะได้พัฒนาสินค้า แทนที่เราจะได้วางแผนอะไร หรือว่าถ่ายรูปดีๆ ให้ลูกค้าแบบเห็น product ใหม่ การใช้ fulfillment service ก็คือเป็นอะไรที่ช่วยเป็นตัวช่วยที่ดีมากจริงๆ แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องปวดหลัง ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มธุรกิจอย่าเพิ่งกระโดดไปใช้ fulfillment service เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่แบบมันต้องจ่ายแรกๆทำเองก่อน จนถึงจุดที่ขายดีเสถียรค่อยย้ายไปใช้นะคะ ส่วนตัวบีบีก็คือบันทึกว่าเราอะมียอดการสั่งซื้อสม่ำเสมอจนคุ้มทุนที่จะไปใช้คลังสินค้าเราค่อยย้ายนะ ต่อไป คนช่วยตอบแชทหรือว่าหน้าที่ของแอดมินนั่นเองก็เป็นอะไรที่ตอนนี้ก็จ้างแล้วนะคะ เพราะว่าตอบเองไม่ไหวแล้วนะแอดมินก็สำหรับเราส่วนตัวเราจะเหมือน train เขาให้เหมือนเป็นเราอะคุยกับลูกค้าให้เป็น voice ของแบรนด์ ก็คือเราจะมี list คำถามเลยเป็นแบบเป็นสิ่งที่ลูกค้าถามบ่อยๆ เราก็จะมี list คำถาม list คำตอบ แล้วก็ให้น้องเขาได้ทำความเข้าใจนะ อีกอย่างคือสำคัญมากใครทำธุรกิจ ถ้ามีแอดมินแล้วเราสามารถส่งสินค้าของเราให้น้องแอดมินใช้ได้ เป็นอะไรที่เราว่ามันเยี่ยมกูด เพราะว่าเขาจะได้เข้าใจถึงสินค้า เวลาที่เขาคุยกับลูกค้าเขาจะได้คุยเหมือนเขาเป็นลูกค้าอีกคนหนึ่งที่แชร์ให้ลูกค้าอีกคนหนึ่งอะเราว่ามันมี impact กว่าการที่เหมือนถามอะไรไปแล้วตอบไม่รู้เรื่องอะถ้าเหมือนเหมือนตัวน้องแอดมินเองเป็น user ด้วย การตอบคำถามมันก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ
ในการทำแบรนด์ที่ผ่านมาคิดว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
เยอะ <laughs> แต่เดี๋ยวขอเลือกอันที่เราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนมาสองข้อละกัน ข้อแรกก็คือการลดราคาสินค้าต่ำกว่าต้นทุนสินค้า อ่ะ งงว่าทำไมขายได้ใช่ไหม เวลาที่เราเข้าไปจอยกับพวก ช้อปปิ้งแพลตฟอร์มอะบางครั้งเขาจะให้เงินสนับสนุนในการที่เราลดราคาให้ลูกค้า แล้วเราก็อยากจะจอยโปรแกรมเขา เราก็แบบไปจอย ลูกค้าก็แบบโอ้โหมารุมมาตุ้มซื้อกันจนแบบเกลี้ยงสต็อกใช่ไหม แต่ข้อผิดพลาดคือลูกค้าจะไม่อยากซื้อราคาเต็มไปตลอด แล้วเขาจะรอให้ลดราคา แต่ในความเป็นจริงอะต้นทุนสินค้ามันสูงกว่าที่เราขายให้เขา คือมันไม่มีทางที่จะกลับมาขายแบบนั้นได้อีกแล้ว แล้วก็มันใช้เวลานานมากกว่าลูกค้าจะกลับมายอมซื้อราคาที่มันควรจะเป็นอะก็เป็นอะไรที่ถ้าเริ่มแบรนด์ไม่อยากให้คนใช้โปรโมชั่นลดราคา แต่อยากให้เราอะแบบค่อยๆพัฒนาสินค้าให้มันดี feedback ลูกค้ามาก็แก้ไขปรับปรุงให้มันดีนะ ให้เราอดทน <laughs> ค่อยๆขายในราคาที่เราจะสามารถดำรงชีพต่อไปได้อะเราจะได้ผลิตสินค้าออกมาต่อได้ ก็อย่าลดราคาจนขายต่อไม่ได้นะคะ ส่วนข้อสองคือ การไม่ให้เงินเดือนตัวเอง เป็นข้อผิดพลาดของการทำธุรกิจขั้นสุดยอด เพราะว่าตอนทำแรกๆเวลาเราขายสินค้าเราคำนวณราคาจากแค่ต้นทุนสินค้าใช่ปะคือเราจะลืมคิดไปว่ามันมีค่ากระจุกกระจิก ค่าเสียเวลา ค่าน้ำมัน ค่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ คือถ้าเราจะทำธุรกิจให้มัน run ไปได้จริงๆอ่ะ มันต้องรวมสิ่งเหล่านี้เข้าไปด้วยอะไรเงี้ย คือกระเป๋าหนึ่งใบไม่ได้มีแค่ค่าหนังกับค่าแรงคนเย็บ มันยังมีระหว่างทางค่าขนส่ง ค่า packaging แบบทุกอย่างเยอะมากๆ ก็อยากให้ทุกคนคิดตรงนี้ดีๆ แล้วก็อย่าลืมให้ค่าแรงตัวเองด้วย เพราะว่าหนึ่งถ้าเราจะขยายแล้วเราจะให้คนอื่นมาทำแทน สินค้าของเรามันไม่ได้ถูกดีไซน์ราคามาให้รองรับการจ้างคน เราจะขยายธุรกิจไม่ได้นะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
แรงบันดาลใจในการออกแบบและทำแบรนด์คืออะไรเหรอคะ
ขอรวบตึงเลยละกัน เป็นประโยคเดียวว่า aesthetic meet function คือบี่บี๊สังเกตตัวเองในทุก product ที่เราดีไซน์แล้วก็เอาออกมาขายนะ หนึ่งมันต้องมีความงาม สองมันต้องใช้งานได้จริง เรารู้สึกว่าถ้าเราแบบออกแบบมาแล้วมันสวยอะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์อะไรในการทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้น มีความสุขขึ้นหรือดีขึ้นอะคิดว่ามันมันยังไม่ว้าวพอที่จะขายอะไรเงี้ย ซึ่งเวลาที่เราออกแบบกระเป๋าใช่ไหมเราจะไม่ได้คิดว่าอยากได้หน้าตากระเป๋าเป็นยังไงก่อน เราจะคิดว่าใครเป็นคนใช้ เขาพกอะไรบ้าง เขาใส่อะไรบ้าง แล้วเราจะเริ่มดีไซน์จากตรงนั้น ส่วนความงามก็เป็นคนชอบสายมินิมอลใช่ไหม ก็จะแบบน้อยๆ เอาสีที่แบบลูกค้าซื้อไปแล้วคุ้มใช้ได้บ่อยๆนะ ก็ let's say ว่าเราเน้นเรื่อง aesthetic meet function ในทุกทุกอย่างที่ออกแบบแล้วกัน ถือเป็นแรงบันดาลใจ ตามชื่อแบรนด์เลยนะ แรงบันดาลใจตอนแรกก็คือ extraordinary ใช่ไหม ก็คือธรรมดาที่ไม่ธรรมดา จริงๆมันมาจากคำว่า extraordinary อะไรเงี้ย ก็เราอยากออกแบบของที่คนใช้เป็นเหมือนแบบทำให้ชีวิตเขามีแบบ daily aesthetic อะคือของสวยงามที่ใช้ได้จริงในทุกๆวันค่ะ
ฝากถึงคนที่กำลังจะเริ่มทำแบรนด์หน่อยค่ะ
คนที่กำลังจะเริ่มทำแบรนด์นะคะ จะบอกว่าคิดเยอะๆ แต่ข้อสำคัญคือต้องลงมือทำด้วยนะ อย่านั่งเทียนอย่างเดียวทำธุรกิจนั่งเทียนไม่ได้ทุกคน เราต้องลงมือทำไม่ต้องรอพร้อม ก็คือเอาเท่าที่มี เอาเท่าที่ไหวแล้วก็เริ่มเลยนะ แล้วก็สำหรับบี่บี๊มองว่าเวลาที่เราได้ลองอ่ะเราจะได้รู้ว่าอะไรมัน work อะไรมันไม่ work บางทีในความคิดเราอ่ะมันคิดไปต่างๆนานากลัวไปต่างๆนานาแต่บางทีพอลงมือทำแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ อาจจะมีทั้งที่แย่กว่ามากๆ เราก็อาจจะมีที่โอกาสจังหวะมันได้แล้วก็ดีกว่ามากๆนะคะ ส่วนใครที่กำลังจะเริ่มเรารู้สึกว่าก็มีงานประจำอยู่หรือว่าต้องเรียนด้วย ไม่ต้องเครียดนะ เพราะว่าตอนแรกแบบนี้ก็เริ่มตอนที่ตัวเองยังเรียนอยู่ ก็ให้เราเขียนเป็น baby step ออกมา เช่น เราอยากขายกระเป๋าละกันอะเริ่มแรกๆตอนนั้นก็อาจจะมีการไปเดินดูวัสดุก่อน อีกอาทิตย์ก็อาจจะไปคุยกับโรงงาน แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะหาเวลาที่เราจะทำเพื่อศึกษา สิ่งที่เราสนใจอยากลงทุนอะเพิ่มเติมทีละเล็กทีละน้อย คิดลงมือทำแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป เพราะว่าถ้าวันนั้นบี่บีมัวแต่กลัวคงไม่มีวันนี้แน่นอน เพราะว่าเราก็จะแบบไม่กล้าลงมือทำสักทีนะ ทุกคนสู้ๆนะคะ ก็ให้เราลองหาสิ่งที่เราชอบจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าสามารถอยู่กับมันไปได้ยาวๆนะ เชื่อว่าในการทำธุรกิจมันมีวันที่เราแบบร้องไห้ท้อคือบอกเลยว่าเลือกสิ่งที่เราชอบที่เรารัก เรื่องเงินอะเราว่าถ้าทำแล้วมันดีอะมาแน่นอน แต่ว่าอย่าเลือกเพราะเรื่องเงินเป็นหลัก เพราะว่าวันหนึ่งที่เราท้อมันจะเหมือนไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเราให้ทำมันต่อไปอะอ่ะสุดท้ายแล้วตามสัญญาเราก็มีโค้ดจาก FlowAccount มาแจกนะ ก็เป็นส่วนลด สองร้อย บาทสำหรับคนที่จะลองแพ็กเกจรายปีนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นโค้ดไว้ให้ Bebe Doang สองร้อย นะตรงนี้เลย ก็สามารถเอาโค้ดนี้ไปใช้ได้นะ โค้ดนี้ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สิ้นสุดปีนี้นะคะ คลิปนี้ก็พูดแบบ <coughs> เจ็บคอมาก ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปกินน้ำก่อน ใครที่คิดว่ามันมีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อน แล้วก็กดไลค์ กด love แล้วก็ไปตามกันใน ไอ จี ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปตาม ไอ จี เอสตาด้วย เพราะว่าตั้งใจมาก แล้วก็ตอนนี้รูปสวยมาก ไปละ วันนี้ บ๊ายบาย